อ่ะ สวัสดี สวัสดี เฮ็ดเถียงอยู่ครับผม พี่น้อง FC ไทยลาวต่างประเทศในโลกทั่วโลก หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันลีน น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์รถ ก็มาล้างออกเรียบร้อยไปแล้ว ล้างออก ล้างออก เอา กดติดตาม ซับสไครบ์ และแชร์ บ่ได้ปัง บ่ได้มาน 39 ลาวพัฒนา เมื่อวานนี้ก็ดีใจด้วย ผมวานเอาใหม่พี่น้อง วันนี้รอติดตาม chanthone กดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบ ติ๊กต็อก เพจนะครับ นะครับ เอาไปเลยครับ รอติดตาม อ่ะ ผู้ใดปังผู้ใดมาน 39 พี่น้องครับผม ดีใจด้วย ลาวพัฒนา วันนี้รอติดตามใหม่พี่น้อง แต่วันนี้ chanthone จะไปเปลี่ยนนะ น้ำมันนะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง ฟอร์ดหรือมาสด้า แล้วก็น้ำมันเกียร์ ของแท้ๆ ของแท้เลยครับ เนี่ย รอติดตามพี่น้อง BT 50 ตั้งแต่ปี 12 อยู่กันมา 14 ปี 15 ปีเข้ามาแล้วพี่น้อง รอติดตามครับ โอ้ หลายคันเติบ ร้านเจ๊กอ่านไปเด้อพี่น้องเด้อ มาบริการได้อยู่ก็ฮ่อม 3 พี่น้อง ฮ่อม 3 ถนนเลข 9 ฮ่อม 3 เนี่ย เข้ามาจากถนนเลข 9 บ่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 80 เมตร อันนั้นถนนเลข 9 มาทางถนนเลข 9 คือทางมาทาง R1 มันหนึ่งประมาณ 300 เมตร สร้างเฮ็ดดีพี่น้อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์วันนี้ เอา รอติดตามนะ เดี๋ยวนะ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย มาสด้า BT 50 ปี 12 อยู่กันมานี่ 14 ปีแล้วพี่น้อง 14 15 ปีเข้ามาแล้ว ยังเอี่ยมอ่อง ยังเอี่ยมอ่อง ยังแบบใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เอาสิถมบ่อันนี้ เออ แล้วเฮ็ดได้ ใส่อันนั้นโยกเอาบ่บัดนี้ เออ เปลี่ยนนี่ได้ บ่ต้องลงหลุมเนาะ
ลงหลุมเปื้อนพวก
เออ
น้ำฝนเฮ็ดนี่ก็บ่อยู่
แม่นน่ะแล้ว เอา
หน่อยวะ
เฟืองท้ายนี่ประมาณปีปลาย กับเกียร์นี่เกือบ 2 ปีแล้ว <laughs> แต่น้ำมันลีนนี่เปลี่ยนเรื่อยๆอยู่ มีแต่มาเปลี่ยนห้านแล้วนี่แหละ เดือน 2 เดือนบ่เกินนี่ครับ
นี่
รถ
โดนเดือนนึงด้วยอยู่เกินเป็นปี
รถบ่ได้ค่อยเปลี่ยนถึงนะ รถบ่ได้ค่อยแล่นหลายปานใด
ปักอันนึง
น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนให้ครบ ใส่ยังลิตร 3บ่ หรือ 4
3 ลิตร
เคยเปลี่ยนอะไร
ฮะ
เคยเปลี่ยนว่า 3 ลิตรบ่
ตัวเก่ามันก็มีแต่ 2 ลิตร
ตัวเก่ามัน 2 ลิตร
ฮะ
ตัวเก่ามันมีแต่2 ลิตร
อ๋อโอเค
มา
เอาไปใส่ เปลี่ยนเรียบร้อยไปเนาะ น้ำมันเกียร์ก่อน ใส่ 3 ลิตร เกียร์กระปุก มุดเข้าไป มุด <laughs> มันบ่แม่นเรื่องง่ายเพิ่นว่า <laughs> เอา สายมายวงมาเยียงมาลงโคงเคง
แรงเลยเบาๆเดี๋ยวมันอ่อน
เฮ็ดแห้งนั้นพูดออกใส่หน้ากัน
ถอยถอย ดีมันเหี่ยดีมัน
เรียบร้อย เป็นแบบนี้เนาะ คัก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 เลย อันนี้คือน้ำมันเกียร์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้ำมันเกียร์ เหลือเฟืองท้าย อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จานทอนส่งรวยๆ พี่น้อง เมื่อคืนนี้ผู้ใดมา 39 ก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาเฮาก็ได้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รอติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ ช่องเฟซ ช่องเพจ ช่องติ๊กต็อก พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดเข้าไปติดตามหลายๆ เยอะๆ เปลี่ยนสามอย่างเลยมื้อนี้ ทั้งเฟืองท้าย ทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เอา สมปิ อันนี้คือเฟืองท้าย 3 ลิตร ที่ว่าซื้อมาเกินลิตรหนึ่ง เอามาใส่รอบหน้า อันนี้คือเฟืองท้าย ใส่ปิ้งเฟืองท้าย
วิ่งก่อนก็มีแต่ 3 ลิตร วิ่งเที่ยวก็มีแต่ 3 ลิตร
อ๋อ อ่ะ เก็บมาใส่รอบหน้าซะ
บางคันก็ 2 ลิตรเท่านั้น หรือว่า 2 ลิตรเท่านั้น
3 ลิตรก็ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะ โอ้ ใส่ครับ ใหม่ๆ เลย ของแท้ ของแท้ เฟืองท้ายตัวนี้ เอา จวด โอ้ย ลามหลุด เปลี่ยนเข้า เปลี่ยนออก เปลี่ยนออก เปลี่ยนเข้า เรียบร้อย เปลี่ยนความตั้งใจ เปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้ว DT 50 Pro เฮงๆ มันๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เปลี่ยนเฟืองท้ายสามกษัตริย์มื้อนี้พี่น้อง น้ำมันเครื่อง น้ำมันลีน น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์ สามอย่างนะพี่น้องนะ เปลี่ยนออก เปลี่ยนเข้า เปลี่ยนเข้า เปลี่ยนออก โอเคครับ เฮงๆ รวยๆ ทุกคน เปลี่ยนความตั้งใจ บ๊ายบายครับ อ่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เปลี่ยนสามกษัตริย์วันนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับผม น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์ นี่มาบริการได้พี่น้อง ฮ้านอยู่ฮ่อม 3 ฮ้านเจ๊กเอียง ฮ่อม 3 ถนนเลข 9 หลัก 3 เฮานี่แหละ ใกล้ห้างไฮเทคสะหวันนะเขตเฮา มาอุดมาหนุนซอยพี่น้อง บ๊ายบายครับ ปังปังมันมัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์ แล้วก็มาล้างออกพี่น้อง ล้างทำความสะอาด เอา กดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ จานทอนจะโชครวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามเยอะๆ ครับผม ยังสมบูรณ์แบบ เกือบ 100% พี่น้อง คันนี้ 15 ปีเต็มๆ ครับผม ดูว่าสภาพยังใหม่เอี่ยม รถวิ่งได้ รถ 14-15 ปีวิ่งได้แค่แสนกว่ากิโลพี่น้อง จะผ่องรักษารถได้ส่ำใดพี่น้อง มาแล้ว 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 ดูสี ดูสีสัน ดูสีพี่น้อง ดูสี ดูว่ามันใหม่ปานใดพี่น้อง เอ้า โอเคครับ ทุกท่านทุกคน เฮงๆ รวยๆ กดติดตาม ซับสไครบ์ และแชร์ จานทอน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนะ เสียงยังนิ่ม นิ่มนวล เสียงยังนิ่มๆ นวลๆ เลยพี่น้อง โอเคครับ ปังๆ รวยๆ บ๊ายบายครับ มันๆ ปังๆ ครับ